สวัสดีค่ะ วันนี้โลมาจะให้มาพบกับสัตว์เลี้ยงใหม่ของโลมานะคะ นี่ เป็นนก love bird นะคะ มันมาอยู่บ้านแล้ว2 เดือนกว่าแล้วค่ะ นี่ กินเป็นอาหารลูกป้อน แล้วก็อาหารไข่แล้วก็เมล็ดธัญพืชนะคะ ชื่อพี่กวานนะคะ นี่ รู้ไหมคะทำไมชื่อพี่กวาน เพราะว่าหัวมันเป็นสีเหลือง แล้วก็หน้าอกเป็นสีส้ม แล้วก็ตัวเป็นสีเขียวก็เลยได้ชื่อว่าพริกหวาน นี่ให้ดูหน้าเด่นๆพริกหวาน นี่ค่ะ
ไหนทดสอบบินหน่อยได้ไหมคะ
จะหายเลยนะคะ
เรามีอะไรมาวะคะ เมื่อวานเราเพิ่ง
เชือก แต่จะล้างขามันอ่ะเนี่ยอันนั้นลองดู ไม่บินแฮะ บินไหม ไม่บิน ไม่บินเลย ฮะ บินไหม บินไหม จะบินไหม
อันนี้เป็น love bird แบบอะไรคะ
แบบขอบตาค่ะ ขอบตาก็คือจะมีสีขาวๆขอบตาค่ะ
ใช่ เพราะว่าบางคนน่ะดูไม่ออก แต่ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นขอบตาก็คือตรงลูกตามันน่ะค่ะ มันจะเป็นขอบขาวๆอ่ะดูชัด
นี่อ่ะให้ดูชัดๆ เดี๋ยวนะ ดูชัดๆต้องไม่ดิ้น นี่
ๆ ใช่ โอเค ปล่อยมันได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าตัวที่ไม่ใช่ขอบตา มันจะเป็นเหมือนขน แล้วก็มีลูกตากลมๆสีดำเลย
ใช่
แต่ว่า
นี่
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าตัวขอบตามันจะซน มันจะดุกว่า แต่ละ
แต่เรามาฝึกให้มันไม่ดุได้
ไหนลอง
นี่ไงเชื่องมากเลย
นี่ อันนี้มันเพิ่งเริ่มใส่ไปนะคะ เพิ่งเริ่มใส่ไปเมื่อวาน
ยังไม่ค่อยชินมาก
ใช่ๆๆ มันจะยังไม่ค่อยชิน
แต่ชอบกระดิ่งนะ
เนี่ยมันก็จะแบบว่ากัดๆ แต่ว่ามันก็
มันชอบคาบกระดิ่งมาก
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเท่าไหร่ แต่ชอบมาเกาะตัว
ชอบกัดชอบแงะ แต่มันติดคนนะ
โอ้ยเดี๋ยวเสื้อขาด
แต่มันติดคน
มันเคยกัดเสื้อหนูเป็นรูด้วยนะคะ <laughs> เป็นรูเลยใช่ไหม
ไหนพริกหวานโชว์บินไหม
นี่ ชบินไหม ถ้าบินอย่าปลิวไปกับสายลมนะ
ไหนลองดูสิ เราอุตส่าห์ใส่เชือกมาแล้ว อ้าว
<laughs>
อ้าว
อ้าว ไม่บินเลย บินไหม
นั่น มันไม่บินนะ แต่มันกัดเชือกโชว์
นอนเพลินมากพี่กวาน
อันนี้อัปเดตสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของโลมานะคะ
ตัวใหม่ของลามานะคะ บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบายด้วย